สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่านครูชื่อสุภมาศแม้นเนตรวันนี้ครูมีแนวข้อสอบวิชาการเงินเพื่อชีวิต ในเรื่องสินเชื่อ มาให้นักศึกษาได้ทำกันนะคะเราไปดูข้อสอบกันเลยค่ะ เรามาดูข้อสอบกันเลยนะคะ ข้อ1ก็ถามว่าข้อใดจัดเป็นสินเชื่อระยะยาวนะคะ กไก่สินเชื่อรายย่อยขอไข่สินเชื่อส่วนบุคคล คอควายสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย งองูสินเชื่อสำหรับธุรกิจ ครูมีเวลาให้10วินาทีในการทำข้อสอบข้อนี้นะคะ เริ่มทำได้เลยค่ะ ครูมีเวลาให้10วินาทีในการทำข้อสอบข้อนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ทีนี้ นักศึกษามาดูซิว่าในคำตอบที่นักศึกษาตอบจะตรงกับเฉลยที่ครูเฉลยไว้ไหมนะคะ จากโจทย์ที่เขาถามว่าข้อใดจัดเป็นสินเชื่อระยะยาว ข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะ ตอบสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าทำไมต้องตอบ สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยเป็นสินเชื่อระยะยาวนะคะ ก็ เป็นเพราะว่า ในเกณฑ์การผ่อนชำระสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย เขามีระยะเวลาในการผ่อนตั้งแต่1ปีถึง30ปีค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อคอควายนะคะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อ2เขาถามว่าข้อใดกล่าวถึงสินเชื่อส่วนบุคคลแบบไม่ต้องใช้หลักประกันได้ถูกต้อง ข้อกไก่ มีระยะเวลาในการผ่อนสั้นกว่าและมีอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย ขอไข่ มีระยะเวลาในการผ่อนสั้นกว่าและมีอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย คอควายมีระยะเวลาในการผ่อนยาวนานกว่าและมีอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย งองูมีระยะเวลาในการผ่อนยาวนานกว่าและมีอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย ครูมีเวลาให้10วินาทีในการทำข้อสอบข้อนี้นะคะ เริ่มทำกันได้เลยนะคะ ครูมีเวลาให้10วินาทีในการทำข้อสอบข้อนี้นะเป็นไงคะเสร็จกันหมดทุกคนไหมคะ ทีนี้เรามาดูซิว่า ข้อสอบข้อนี้เราจะเฉลยข้อไหนนะคะ ข้อสอบข้อนี้เฉลยข้อขอไข่ค่ะ แต่ว่าเราต้องมาดูต่อไปว่าทำไมถึงต้องตอบข้อขอไข่นะคะ ในข้อนี้ตอบข้อขอไข่ถูกต้องเพราะว่าสินเชื่อส่วนบุคคลไม่ต้องใช้หลักประกันเพราะ มีระยะเวลาในการผ่อนสั้นกว่าและมีอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยค่ะ ข้อสอบข้อที่ 3 นะคะเขาถามว่าข้อใดกล่าวถึงลักษณะของสินเชื่อประเภทเช่าซื้อได้ถูกต้องกไก่ กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินเป็นของผู้เช่าตั้งแต่วันทำสัญญา ขอไข่ เมื่อสิ้นสุดสัญญาผู้เช่าสามารถคืนทรัพย์สินให้แก่ผู้เช่า คอควาย อัตราดอกเบี้ยเปลี่ยนแปลงไปตามประกาศของธนาคารตลอดอายุสัญญา งองู ผู้เช่าซื้อผิดนัดชำระค่าเช่าซื้อ3งวดติดต่อกัน ผู้ให้เช่าซื้อสามารถบอกเลิกสัญญาได้ จากโจทย์ข้อ 3 นะคะ ครูมีเวลาให้นักศึกษา 10 วินาทีในการเริ่มทำข้อสอบข้อนี้ เริ่มทำได้เลยค่ะ จากโจทย์ข้อ 3 เสร็จกันหมดแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าในข้อ 3 เราจะตอบข้อใดนะคะ จากโจทย์ที่เขาถามว่าข้อใดกล่าวถึงลักษณะของสินเชื่อประเภทเช่าซื้อได้ถูกต้อง ข้อนี้ตอบข้ององูนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูว่าทำไมข้อนี้ถึงต้องตอบข้ององูนะคะ ข้อนี้ที่ต้องตอบข้ององูเพราะสินเชื่อประเภทเช่าซื้อ ผู้ให้เช่าซื้อสามารถบอกเลิกสัญญาได้ หากผู้เช่าซื้อผิดนัดชำระค่าเช่าซื้อ3งวดติดต่อกันค่ะ ต่อไปเราก็จะมาพบกับข้อสอบในข้อที่ 4 กันเลยนะคะ ข้อ 4 เขาถามว่า ข้อใดเป็นสินเชื่อที่กู้เพื่อนำไปใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคบริโภค กไก่ สินเชื่อการเช่าซื้อ ขอไข่ สินเชื่อเพื่อสวัสดิการ คอควาย สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย งองู สินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับ ครูมีเวลาให้ 10 วินาทีในการทำข้อสอบข้อนี้นะคะ เริ่มทำเลยค่ะ ครูมีเวลาให้ 10 วินาทีในการทำข้อสอบข้อนี้นะคะ เริ่มทำเลยค่ะ เป็นไงคะ เสร็จกันหมดทุกคนหรือยังคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าในข้อสอบข้อนี้เราจะเหลือข้อใดนะคะ ในข้อ 4 ตามที่โจทย์ถามว่าข้อใดเป็นสินเชื่อที่กู้เพื่อนำไปใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคบริโภค ในข้อนี้ตอบข้อกอไก่นะคะ คือสินเชื่อการเช่าซื้อ ต่อไปเราก็จะมาดูว่าทำไมต้องตอบข้อกอไก่นะคะ ในข้อนี้ตอบข้อกอไก่เพราะว่าสินเชื่อการเช่าซื้อเป็นสินเชื่อที่มีวัตถุประสงค์เพื่อนำไปใช้จ่ายในการอุปโภคบริโภคหรือการประกอบอาชีพค่ะ ต่อไปก็ไปพบกับข้อสอบข้อที่ 5 นะคะ ข้อ 5 สถาบันการเงินให้อัตราดอกเบี้ยแก่ผู้ขอสินเชื่อแต่ละรายแตกต่างกัน โดยอาจสูงหรือต่ำขึ้นอยู่กับสิ่งใด กไก่ ประเภทของสินเชื่อ ขอไข่ จำนวนครั้งที่ขอสินเชื่อ คอควาย ความเสี่ยงของผู้ขอสินเชื่อ งองู ประวัติการชำระหนี้ของผู้ขอสินเชื่อ จากข้อสอบข้อนี้ครูมีเวลาให้ 10 วินาที ขอให้นักศึกษาทุกคนเริ่มทำข้อสอบได้เลยนะคะ จากข้อสอบข้อนี้ครูมีเวลาให้ 10 วินาที หมดเวลาแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าข้อสอบข้อนี้เราจะตอบข้อใดกันนะคะ ในข้อนี้ข้อสอบคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นะคะ ต่อไปเราจะมาดูว่าทำไมข้อนี้ถึงตอบกอไก่ค่ะ ในข้อนี้เราตอบข้อกอไก่เพราะว่าราคาของสินค้า อัตราดอกเบี้ย และระยะเวลาที่ผ่อนชำระต่างกันค่ะ ข้อสอบข้อที่ 6 ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการจัดเก็บและเปิดเผยข้อมูลประวัติการชำระหนี้ของเครดิตบูโร กอไก่ ขึ้นบัญชีดำหากลูกหนี้มีประวัติค้างชำระหนี้ ขอไข่ ผู้ขอสินเชื่อสามารถขอตรวจสอบข้อมูลเครดิตของตนเองได้ คอควาย เก็บข้อมูลไว้ไม่เกิน 3 ปี นับแต่วันที่ได้รับข้อมูลจากธนาคารที่เป็นสมาชิกของเครดิตบูโร งองู ธนาคารผู้ให้สินเชื่อสามารถขอดูข้อมูลได้ก็ต่อเมื่อผู้ขอสินเชื่อให้ความยินยอม ครูมีเวลาให้ 10 วินาทีในการทำข้อสอบ เริ่มทำได้เลยค่ะ ครูมีเวลาให้ 10 วินาทีในการทำข้อสอบ เริ่มทำได้เลยค่ะ ในข้อ 6 นี้นะคะ เราตอบข้อกอไก่ค่ะ ขึ้นบัญชีดำหากลูกหนี้มีประวัติค้างชำระหนี้ ทำไมต้องตอบข้อนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมนะคะ ข้อ 6 ที่ต้องตอบข้อกอไก่เพราะว่าเครดิตบูโรไม่เคยขึ้นบัญชีดำแบล็คลิสต์หรือขึ้นทะเบียนผู้หนึ่งผู้ใดให้ติดเครดิตบูโรหรือติดแบล็คลิสต์หรือมีการเก็บข้อมูลที่เป็นรายบุคคลหรือเป็นรายบัญชี ว่าบุคคลที่สถาบันการเงินไม่ควรให้กู้เงินแต่อย่างใดค่ะ ต่อไปเราก็จะพบกับข้อสอบข้อที่ 7 กันนะคะ ข้อ 7 เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบที่สำคัญของข้อมูลเครดิตบูโร กอไก่ ข้อมูลการชำระสินเชื่อ ขอไข่ ข้อมูลของสถาบันการเงิน คอควาย ข้อมูลของสถาบันการเงิน งองู ข้อมูลส่วนตัวของผู้ขอสินเชื่อ ครูมีเวลาให้ 10 วินาทีในการทำข้อสอบค่ะ เริ่มทำเลยนะคะ ครูมีเวลาให้ 10 วินาทีในการทำข้อสอบค่ะ เริ่มทำเลยนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ เป็นไงคะ เสร็จกันหมดทุกคนหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้ว ทีนี้เรามาดูกันต่อเลยว่า ข้อนี้เราจะตอบข้อใดกันนะคะ จากคำถามข้อที่ 7 เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบที่สำคัญของเครดิตบูโร คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือข้อขอไข่นะคะ ข้อมูลของสถาบันการเงินค่ะ แล้วทำไมเราถึงต้องตอบข้อขอไข่ เรามาดูเหตุผลใน กันเลยนะคะว่าทำไมเหตุผลที่ข้อขอไข่ถูกต้องเพราะองค์ประกอบของข้อมูลเครดิตบูโรประกอบด้วย ข้อมูลส่วนตัวของลูกค้า ข้อมูลการได้รับอนุมัติสินเชื่อ และข้อมูลการชำระสินเชื่อค่ะ ข้อ 8 นะคะ ข้อใดเป็นวิธีการป้องกันปัญหาหนี้กอไก่ มองหาวิธีการแก้ปัญหาหนี้ด้วยตนเอง ขอไข่ จัดลำดับความสำคัญของหนี้ที่ต้องชำระ คอควาย การเจรจากับเจ้าหน้าที่เพื่อขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้ งองู ใช้เงินตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจขอสินเชื่อจริงๆ ครูมีเวลาให้ 10 วินาทีในการทำข้อสอบข้อนี้ ทุกคนเริ่มทำเลยค่ะ ครูมีเวลาให้ 10 วินาทีในการทำข้อสอบข้อนี้ ทุกคนเริ่มทำเลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าในข้อสอบข้อนี้เราจะเฉลยข้อไหนนะคะ ข้อสอบข้อนี้ข้อเฉลยข้ององูค่ะ ใช้เงินตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจจริงๆ แล้วทีนี้เราจะดูว่าทำไมถึงต้องตอบข้อนี้ด้วยนะคะ ในข้อนี้เราต้องตอบข้ององูก็เพราะว่า วิธีการป้องกันปัญหาหนี้ได้แก่ 1. การใช้เงินตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจขอสินเชื่อจริงๆ 2. ใช้จ่ายเงินให้ตรงเวลาและตามเงื่อนไข 3. ตรวจสอบความถูกต้องเมื่อได้รับใบแจ้งหนี้และใบเสร็จรับเงิน 4. ชำระหนี้เพิ่มทันทีเมื่อมีเงินก้อนจะช่วยลดภาระหนี้ 5. แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบทุกครั้งเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่เพื่อป้องกันการขาดติดต่อการสื่อสารระหว่างกัน 6. หากจะก่อหนี้เพิ่มอีก อย่าลืมตรวจสอบภาระหนี้ที่ต้องผ่อนต่อเดือนไม่ควรเกิน 1 ใน 3 หรือ 33% ของรายได้ต่อเดือน เพื่อให้มั่นใจว่าจะสามารถชำระหนี้ได้ ต่อไปเราก็จะมาดูข้อสอบในข้อที่ 9 กันนะคะ ข้อ 9 ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการป้องกันปัญหาหนี้กอไก่ ชำระหนี้ทุกครั้งเมื่อมีการทวงถาม ขอไข่ จ่ายเงินให้ตรงเวลาและตรงตามเงื่อนไข คอควาย ชำระหนี้ทันทีเมื่อมีเงินก้อนจะช่วยลดภาระหนี้ งองูใช้เงินตามวัตถุประสงค์จริงๆ ครูให้เวลา 10 วินาทีในการทำข้อสอบค่ะ เริ่มทำเลยค่ะ ครูให้เวลา 10 วินาทีในการทำข้อสอบค่ะ เริ่มทำเลยค่ะ ครูให้เวลา 10 หมดเวลาแล้วค่ะ เป็นไงคะ ทำกันเสร็จทุกคนไหมคะ เมื่อเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมาดูเฉลยกันนะคะ จากข้อที่ 9 นักศึกษาตอบข้อไหนกันคะ ข้อที่ถูกต้องนะคะ คือข้อกอไก่ค่ะ ชำระหนี้ทุกครั้งเมื่อมีการทวงถาม เป็นไงคะ สงสัยไหมคะว่าทำไมถึงต้องตอบข้อกอไก่ เราก็มาดูเหตุผลกันเลยนะคะว่าทำไมข้อกอไก่ถึงถูกนะคะ ข้อนี้ต้องตอบข้อกไก่เพราะว่าการชำระหนี้ทุกครั้งเมื่อมีการทวงถามไม่ใช่วิธีการป้องกันปัญหาหนี้ นะคะ ในวิธีการป้องกันปัญหาหนี้ก็ประกอบไปด้วย ข้อ 6 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 คือการใช้เงินตามวัตถุประสงค์จริงๆ 2. การใช้จ่ายเงินตรงเวลาและตามเงื่อนไข 3. ตรวจสอบความถูกต้องเมื่อได้รับใบแจ้งหนี้และใบเสร็จรับเงิน 4. ชำระหนี้เพิ่มทันทีเมื่อมีเงินก้อน 5. แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบทุกครั้งเมื่อมีการเปลี่ยนที่อยู่ 6. หากจะก่อหนี้เพิ่ม ต้องตรวจสอบภาระหนี้ที่ต้องผ่อนต่อเดือน ไม่ควรเกิน 1 ใน 3 ของรายได้ต่อเดือนค่ะ ต่อไปเราจะพบกับข้อ 10 กันนะคะ บุคคลใดนำวิธีการแก้ไขปัญหาหนี้ไปปฏิบัติกไก่กัญญายอมรับว่าตัวเองเป็นหนี้ขอไข่ ดนัยบันทึก รายรับรายจ่าย คอควาย มาลีทำหนังสือแจ้งศูนย์ดำรงธรรม งองู ออมสินกู้เงินนอกระบบมาชำระหนี้ในระบบ ครูให้เวลา 10 วินาทีในการทำข้อสอบเหมือนเดิมค่ะ เริ่มทำนะคะ ครูให้เวลา 10 วินาทีในการทำข้อสอบเหมือนเดิมค่ะ เริ่มทำนะคะ ครูให้เวลา 10 วิหมดเวลาแล้วค่ะ เป็นไงคะ เสร็จกันทุกคนไหมคะ ข้อนี้ข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่นะคะ ดนัยทำบันทึกรายรับรายจ่าย ทีนี้นักศึกษาสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงจะต้องเป็นข้อขอไข่ เราไปดูเหตุผลกันเลยค่ะ ในข้อนี้จะต้องตอบข้อขอไข่เพราะว่าการทำบัญชีรายรับรายจ่าย จะทำให้รู้ว่ารายจ่ายใดควรลดลง เพื่อจะได้มีเงินเหลือเพิ่มมากขึ้นค่ะ ข้อ 11 ข้อใดไม่ใช่การแก้ไขปัญหาหนี้ด้วยตนเองกไก่ ลดรายจ่าย ขอไข่ ตั้งเป้าหมายปลดหนี้ คอควาย กู้เงินนอกระบบไปใช้หนี้ในระบบ งองู สำรองสินทรัพย์ที่มี และขายสินทรัพย์ที่ไม่จำเป็น ครูให้เวลา 10 วินาที เริ่มทำข้อสอบกันนะคะ ครูให้เวลา 10 วินาที เริ่มทำข้อสอบกันนะคะ ครูให้เวลา 10 วินาที เริ่มทำข้อสอบกันนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อนี้ตอบข้อคอควาย กู้เงินนอกระบบไปใช้หนี้ในระบบ ส่วนเหตุผลว่าทำไมต้องตอบข้อนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในข้อนี้ข้อขอควายถูก เพราะว่าการกู้เงินนอกระบบไปใช้หนี้ในระบบเป็นการเพิ่มภาระหนี้ และไม่ได้อยู่ในแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้ค่ะ ข้อ 12 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ หน่วยงานในข้อใดให้คำปรึกษาแก้ไขปัญหาหนี้ในระบบกไก่สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ขอไข่ บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัด คอควาย ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน งองู สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ครูมีเวลาให้ 10 วินาทีในการทำข้อสอบนะคะ เริ่มทำได้เลยค่ะ ครูมีเวลาให้ 10 วินาทีในการทำข้อสอบนะคะ เริ่มทำได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เป็นไงคะ เสร็จไหมคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ ข้อนี้ข้อที่ถูกต้องคือข้อคอควาย ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินนะคะ แล้วทำไมถึงต้องตอบข้อนี้ ไปดูเหตุผลกันเลยค่ะ ข้อนี้ตอบข้อคอควายก็เพราะว่าหน่วยงานที่ให้คำปรึกษาวิธีการแก้ไขปัญหาหนี้ประกอบไปด้วย 1. หนี้ในระบบ ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน สคง ธนาคารแห่งประเทศไทย โทร 1213 2. หนี้นอกระบบ ศูนย์รับแจ้งการเงินนอกระบบ กระทรวงการคลัง โทร 1359 3. สายด่วนของรัฐบาล สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี โทร 1111 4. ศูนย์ดำรงธรรม สังกัดกระทรวงมหาดไทย โทร 1567 5. สำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน สังกัดสำนักงานอัยการสูงสุด โทร 02 142 2034 6. ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม สังกัดกระทรวงยุติธรรม โทร 02 575 3344 เป็นไงบ้างคะสำหรับแนวข้อสอบ วิชาการเงินเพื่อชีวิตระดับม.ปลายในเรื่องของสินเชื่อยากไหมคะ ก็ถ้ายากก็นักศึกษาพยายามอ่านหนังสือบ่อยๆ ทบทวนเนื้อหาบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะทำข้อสอบได้เองนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอแนวข้อสอบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ไปพบกับครูสมฤดีสุขสมงามหรือครูก้อยในเรื่องของสิทธิและหน้าที่ของผู้ใช้บริการทางการเงินในบทต่อไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ